ครับเราก็ cover ไปทั้ง 5 ส่วนสำคัญแล้วนะครับในโครงสร้างเนื้อหาของเรานะครับ ทีนี้ก็จะได้มา recap กันอีกสักครั้งครับ ทั้ง 5 หมวดนะครับ สรุปสั้นๆ เอาใจความสำคัญสำคัญมาคุยกันนะครับ ใช้เวลาไม่น่าจะเกิน 2-3 นาทีตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับ ถ้าเราไปดูโครงสร้างเศรษฐกิจของมาเลเซียนั้นเนี่ยนะครับ มาเลเซียมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 3 ของอาเซียนนะครับ เป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาการค้าต่างประเทศสูงเลยนะครับ แต่ว่าโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยกระจายตัวได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะในแง่ของภาคการผลิตเนี่ยกระจายตัวได้ดีทีเดียวนะครับ การเติบโตของเศรษฐกิจมาเลเซียครับในอดีตที่ผ่านมาก็เติบโตได้พอๆกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆในกลุ่มอาเซียน 5 นะครับ แต่ว่าในอีก 3 ปีข้างหน้านี้เนี่ย เมื่อเทียบกับอาเซียน 5 เมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์เมื่อเทียบกับอินโดนีเซียเนี่ยมาเลเซียมักจะดูว่าเติบโตได้ต่ำกว่าเขานะครับ แต่ว่ามาเลเซียเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้สูงกว่าของไทยเรานะครับนะโดยเฉพาะ IMF ก็คาดการไว้ว่าเศรษฐกิจมาเลเซียก็จะโตได้ประมาณ 5% ต่อปีในอีก 3 ปีข้างหน้านะครับ มาดูในส่วนของความสามารถในการแข่งขันบ้างครับเศรษฐกิจมาเลเซียอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับจาก step ที่ 2 ไปเป็น step ที่ 3 นะครับ step ที่ 2 นี่เน้นแข่งด้วยประสิทธิภาพครับ step ที่ 3 เน้นแข่งด้วยนวัตกรรม ของมาเลเซียอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ ของไทยเราเนี่ยอยู่ใน step ที่ 2 เองนะครับก็คือเน้นประสิทธิภาพเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อันดับล่าสุดของ เศรษฐกิจมาเลเซียนี่อยู่อันดับที่ 24 ของโลกนะครับ ในอาเซียนนับเป็นอันดับ 2 ครับเป็นรองเพียงแค่สิงคโปร์เท่านั้นนะครับ ในส่วนของการกระจายรายได้และคุณภาพชีวิตนะครับมาเลเซียกำลังจะขจัดความยากจนได้หมดสิ้นไปแล้วนะครับอัตราความยากจนตอนนี้เหลือไม่ถึง 2% แล้วเพราะฉะนั้นก็ ในอีกไม่กี่ปีก็คงจะหมดสิ้นไปจากประเทศนะครับ การกระจายรายได้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับแล้วก็คุณภาพชีวิตถือว่าค่อนข้างดีครับอยู่อันดับต้นๆของอาเซียนทีเดียวนะครับเป็นรองแค่สิงคโปร์กับบรูไนเท่านั้นเองนะครับ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจโดยทั่วไปถือว่าดีครับมีปัญหาที่ น่าเป็นห่วงอยู่แค่ก็คือเรื่องของ ดุลงบประมาณรัฐบาลเท่านั้นเองนะครับก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางการคลังเท่านั้นเองนะครับที่ดุลงบประมาณเนี่ยขาดดุลต่อเนื่องยาวนานนะครับแต่ว่า หนี้สาธารณะก็ยัง แม้ว่าจะพุ่งขึ้นมาครับก็ยังไม่ถึงจุดอันตรายแต่ว่าก็ใกล้เคียงแล้วนะครับนั่นก็ยังไม่ถึงขั้น แย่แต่ก็ น่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วงเท่านั้นเองนะครับเอาละครับก็จะเป็น summary คร่าวๆนะครับของเนื้อหาเอาเนื้อมาคุยกันนะครับในส่วนนี้นะครับ หลายๆผมอาจจะชอบเรียกนะครับว่าเป็น elevator pitch นะครับก็คือว่าเนี่ยฮะขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็คุยกับคนว่าเรียนรู้อะไรไปบ้างนะครับในชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมานะครับก็สรุปลงได้ประมาณเนี่ยฮะ 2-3 นาทีนี้แบบนี้นะครับ ครับก็ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ ชุดความรู้เศรษฐกิจอาเซียนในตอนการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมของประเทศมาเลเซียนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้เรียนรู้ร่วมกันมานะครับแล้วก็ขอต้อนรับสู่ AEC 2015 อีกครั้งหนึ่งนะครับก็แน่นอนละครับได้ความรู้แล้วก็ได้เปิดโลกทัศน์ไปแบบนี้แล้วเนี่ย ความพร้อมของทุกท่าน ก็น่าจะมีมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับ การเรียนรู้ ต่อเนื่องตลอดไปเนี่ยสามารถทำได้นะครับที่ www.chartingthailandeconomy.com นะครับ สามารถที่จะเข้าไปใช้ e-learning platform ของเราได้ครับแล้วก็ยังสามารถติดตามชม เรียนรู้กับประเทศอื่นๆได้อีกต่อไปด้วยนะครับสำหรับ ตอนนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ